สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์จู่โจมขนาดเล็กที่เร็ว แรงและคล่องตัวที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก นั่นคือ Boeing AH-6 Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่พัฒนามาจากประสบการณ์ในสนามรบจริง มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง Exterior ภายนอก เอ เอช หก รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับโครงสร้างที่น้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ด้วยวัสดุคอมโพสิตและไทเทเนียม ช่วยเพิ่มความคล่องตัวตัวเครื่องมีดีไซน์ลู่ลมเสริมด้วยระบบใบพัดหลักแบบคาร์บอนไฟเบอร์ และใบพัดหางแบบไร้เสียงซึ่งช่วยลดการตรวจจับจากศัตรู Performance สมรรถนะ ในด้านสมรรถนะ เอ เอช หก รุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Rolls-Royce เอ็ม สองร้อยห้าสิบ รุ่นอัปเกรดที่ให้กำลังถึง หกร้อยห้าสิบ แรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลกว่า สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง มีระบบการบินอัตโนมัติและระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำสูงช่วยให้ปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร Interior ภายใน แม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กแต่ภายในก็ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับนักบินและผู้โดยสารสองคน แผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอสัมผัส เอช ยู ดี และการควบคุมผ่านจอยสติ๊กขั้นสูง เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อมการบิน Safety Features ระบบความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย เอ เอช หก มีการติดตั้งระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและระบบปล่อยควันพรางตัวนอกจากนี้ยังมีเกราะกันกระสุนในส่วนสำคัญ และระบบควบคุมความเสียหายฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบิน Prices ราคา ราคาของ เอ เอช หก Little Bird รุ่น สองพันยี่สิบห้า ขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และอาวุธ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์อเมริกา หรือราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทย ซึ่งเป็นราคาที่ถือว่าคุ้มค่าสำหรับภารกิจทางทหารพิเศษที่ต้องการความเร็วและความคล่องตัว และนั่นคือภาพรวมของ Boeing AH-6 Little Bird รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า เฮลิคอปเตอร์จู่โจมขนาดเล็กที่พร้อมลุยทุกภารกิจ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีทหารและยานพาหนะสุดล้ำ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับแรงม้าความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง และสามารถบินได้ไกลกว่า สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง มีระบบการบินอัตโนมัติและระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำสูงช่วยให้ปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ทุรกันดาร Interior ภายใน แม้จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็กแต่ภายในก็ออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับนักบินและผู้โดยสารสองคน แผงควบคุมแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ จอสัมผัส เอช ยู ดี และการควบคุมผ่านจอยสติ๊กขั้นสูง เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อมการบิน Safety Features ระบบความปลอดภัย ในด้านความปลอดภัย เอ เอช หก มีการติดตั้งระบบตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติ ระบบขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและระบบปล่อยควันพรางตัวนอกจากนี้ยังมีเกราะกันกระสุนในส่วนสำคัญ และระบบควบคุมความเสียหายฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของนักบิน Prices ราคา ราคาของ เอ เอช หก